ซูมมาได้โปรตีนมันใหญ่เด้
สุดยอดเลย มาใหม่ มาใหม่พี่น้อง
อันนี้แม่เฒ่า
มอบให้คุณพ่อซื้อรถ ถอยรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เอี่ยมล่าสุด
แต่งกัน
ให้คุณพ่อ โอ้ คุณพ่อ โอ้ ดีใจหลายเนาะ เงินสดเด้อ มาถอยมอเตอร์ไซค์เมื่อวันก่อน ถอยจักรยาน
ขายข้าววาน
เมื่อวานขายข้าวพี่น้อง เงินขายข้าวเมื่อวาน
มาอีหลีแล้วนี่นะ
น้องคำหล้า
มาอีกแล้ว ไหลมาเทมา
ออกรถให้พ่อ
ผักน้ำแรง
เออ ฮอนด้า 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 พี่น้อง ฮอนด้า
อันนี้ก็คือฮอนด้านะคะพี่น้อง
ฮอนด้า อ่ะ ให้ดูพี่น้อง นี่เด้อ รุ่นไหนพี่น้องเบิ่งเอาเองเด้อ อ่ะ ดูเอาเองนะคะ ใหม่ล่าสุดสวยงาม
เลขทางรถเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ 885 805 นะคะ 805 เด้อค่ะ คือแบบน้ำแท้ พอคือบ่เอาอันนั้นมาขังพอ อันผ้าใบอันเขาเอามาจากอันเขาซื้อมา
โทษ โทษ
นักๆ เนาะ พอเอามากั้นไว้
ฮอนด้า
โอ้ย สบายเลย มื้ออื่นพอขี่ไปเบิ่งปู่แล้วบ่สบายพอ
สวยงาม
กับแม่ นิ่งๆ เลย
แหละ สามี
โอ้ย คันแต่นี่คือมาหา รู้สึกจังได๋
รู้สึกดีใจ
ตื่นเต้น พ่อเบาต้นเด้อพี่น้องนี่ พ่อเบาต้น ญาติพี่น้องกันนี่ละ มาแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวลูกหลานของบ่ให้โตแฮงอันเทวดาผู้ปกป้องเพิ่นเบิ่ง
นี่ละเด้อพี่น้อง
สาธุ นี่แม่สุเอ้ย ลูกหลานก็ได้มานี่เด้อ
เงินทอง โอ้ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ เด้อแม่เด้อ
ให้หลานคอยใช้หงๆ กว่าเก่า
ลมมากพี่น้อง อากาศเย็น
บ่เครียดบ่ฮ้ายไผเด้อ ไผอยากดราม่าก็เด้อพี่น้อง บ่ฮ้าย บ่เครียด แฮงไหลมาเทมา
ค้ำคูณ ค้ำคูณ
แม่นความคุณศีลคุณธรรมเว้าแท้ได้นี่
ขับแล้วปลอดภัย
คำนี่
เจ้าของรถมาแล้ว เศร้าแล้ว
เศร้า
เอาให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ เนาะ
ขอบคุณพ่อแม่หลายๆ เด้อค่ะ หนาวแฮงเนาะแม่สุเนาะ
อากาศเย็นมากพี่น้อง หนาว อากาศเย็นพี่น้อง
เห็นต้นดอยเนาะ
ขนาดขาจะสั่น
คำหล้าพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เอาแม่มาเฮ็ด
เอาไปหาอันนั้นก่อน บ่ไหวแล้ว แม่เฒ่าซื้อได้เลขคิวเด้อแม่เฒ่า อีหลี เจ้าของร้านก็ยังว่า
เฮงๆ รวยๆ เด้อ เฮงๆ รวยๆ ฮอนด้า
ใหม่ ใหม่ ตกเขาเจ้าว่าซ้ำราคาหุ่นได้ขั้น
เอาแล้วคำหลาดเขาลองขึ้นเบิ่งนะ <laughs> จังหน่อยหนึ่ง
ขึ้นไหม
เออลองดูซิลองนั่งลองนั่งลองนั่งดู สวยงาม ถึงว่าถึงว่า โอ้ยมันเข้ากับสีแดงแน่สีขาว เด่นมากเลยพี่น้อง
ขออนุญาตด้วยค่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง อ่ะนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งนั่งดูโอ้นี่นี่พี่น้องสวยไหมสวยไหมโอ้เท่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 
เอานะเช้า
สุดยอดเลย
นั่นเห็นแล้วบอก
บ่นะเช้าจะคือหู
ใส่แว่นตา
เอาอ่ะสวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะโอ้ญาติญาติน้องคำหลาเด้อมาเยี่ยมอีกแล้วพี่น้องโอ้ดีมากๆเลย
มาจากครับ
อืม
เขาว่ากำเลยกับสตาร์ทได้เลย
เอ้ยเอาว้าวว้าวว้าวพี่น้องสตาร์ทแล้วเอ้ยเอาโชคเอาเฮงเอาโชคเอาลาภแล้ววันนี้ นะสตาร์ทเครื่องแล้ว เอาโชค เอาเลิกเอาชัยพี่น้อง เอา
อันโบเอาอันนั้นพรุ่งนี้มันอยู่ไม่ได้หนาวเย็นเลยเนาะค่ะ
เอาไปดูด้านหน้าดูด้านหน้า เลขใหม่000
เลขออกไปแค่
อืม
พ่อบอกไอ้ไอ้วะบอกไม่เท่าในเด้อวะอันน้องออกรถมาว่าทำว่าคุณบอกเราไม่เท่าเนี่ยโอ้เลยเท่าอ่ะอยู่ที่นู่นอยู่ต้นเดียวอ่ะอันนั้นเขาเจ้ากำลังเบิ่งให้ว่า เอาไปถามน้องว่าเรื่องอะไรเลย
กลับบ้านบ่ได้
อย่างนี้ค่ะ
ย้อนมีดอกไม้มาขวางทางการงานที่เป็นความหวัง
นี่เขาบอกแม่หลบ
ไปทางไปต่อ
นิ่งนิ่ง
ผ่านมาเป็นปียังบ่มีวี่แววจางหายสามคนดีสี่คนปีไม่ไปยังแค่ลามไปทั่ว
น้องมาถามว่า
ต้องได้เป็นตัวใส่ใจ
อยู่สองคนกับอะไรแหละก็กันเห็นกันหลัง
หากเธอตกงานปิดมา
พี่น้องกำลังจะทำไอ้รับขวัญรถ
อยู่ที่ได้แน่นอนค่ะเนี่ยเนาะ
นางโชค อ่ะ พี่น้องนี่เด้อ เพิ่นสิรับขวัญรถ มาแล้ว เอาโชคเอาลาภเฮงๆ รวยๆ เด้อ อ่ะ รับขวัญรถ
ฝากเสียงเพลงไปถึงทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจสู้ทน ช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ ร่วมใจฝ่าฟันพยาธิโรคาศัตรู แนวทางคำสั่งสืบสาน จงพร้อมเพรียงกันกวดขัน
สวย
มันมีสีฟ้า สีดำ สีขาว สีควันคืออัน คือเสื้ออีพ่อใส่นะก็มี
เออ งาม เขาก็ยัง
เอาถืกใจแล้วนะ ตัดสินใจลำบากแฮงว่าจะเอาสีหยังเนาะสิถืกใจเรา
บุญแฮง
เจ้าของร้านก็ใจดี ใจดี
อ่ะ พี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้บัดนี้
เขาก็มีแนวแถมเลยนะ
ของแถมเขาบักหลายหลังรถนะ แน่ เอาห่มผ้าปกนะ
เฮงๆ รวยๆ โชคๆ ลาภๆ เด้อ เงินทองไหลมาเทมา เอา ขับขี่ปลอดภัย
แล้วแถมเงินอีก 800,000
อ๋อ มีของแถมด้วยพี่น้องเบิ่งเด้อ ดูของแถม
เสื้ออีกเด้ เสื้อก็เราเอาให้
ของแถม ของแถม ซื้อรถของแถม
อันนี้ โอ้โห กาต้มน้ำ
มีกาต้มน้ำด้วย ของแถม
เอามาใส่
มีกาต้มน้ำ มีของแถม
เสื้อเขามีเสื้อให้นำ
เอาแพมาให้พ่อเฒ่าเนี่ยแพ
คือรับรถพี่น้อง รับขวัญรถ
เสื้อนี่ น้ำเขาก็แถมให้ป้า นี่
นี่คือว่าบ่มีเสื้อ บ่มีแพ
รับขวัญรถ
ยังแล้ว รับรถก่อนจังเก่า
เอา คำหล้าปิดคลิปให้แน่ปะเนี่ย
ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ กำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ นะคะ ขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยและก็พ่อๆ แม่ทางต่างประเทศนะ พี่น้องชาวลาวที่ทางอยู่นี่นะ ขอบคุณกำลังใจของพ่อแม่ต่างๆ เด้อค่ะ ในการ
อย่าลืมอย่าถิ่มอย่าปากันเนาะ
ในการฝากเชียร์ผลงานเพลงใหม่หนูนำเด้อค่ะ กอดใจให้หล้าแน่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบ